แรกที่สามเสนละค่ะ ทำงานทุกอย่างอยู่หลังเวที เดินขบวนก็เดินกับเรา เก็บกวาดล้างชามเช็ดถูขยงขยะอุ้ย
<laughs>
ฉันกล้าหาญมากเลย ได้ยินเสียงตูฉันก็อุ้ย แต่มันก็ทำให้พิสูจน์ได้ว่าฉันเป็นผู้หญิงนะ <laughs>
เรากลัวแต่เราไม่หวาดใช่ไหมครับพี่น้อง
หวาดหวาด
หวาดเหรอ
หวาดหวาดด้วยกลัวด้วย <laughs> คือนัทเนี่ยอยู่กับเรามาตั้งแต่แรกแล้วก็ทำงานเป็นจิตอาสาตลอดเวลานะคะเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราไปเดินขบวนก็เดินด้วยพอตอนหลังๆเนี่ยนักนักข่าวฝรั่งมาเยอะนัทก็มีหน้าที่พากย์เป็นภาษาอังกฤษด้วยกับพี่ตุ๊สลับกันนะคะแล้วก็นัทนี่ก็ยังทำช่วยกันทุกอย่างเดินกันทุกอย่างไปแกะเวทีไหนก็ไปด้วยกัน
ครับ
วันหนึ่งนัทก็เข้าไปในโปโลคลับซึ่งเป็นสนามกีฬาเป็นคอมเพล็กซ์สนามกีฬารวมนะคะของผู้ที่ต้องทำสมาชิกเท่านั้นถึงเข้าได้นัทก็เป็นสมาชิกนัทก็ได้รู้ว่าคุณกิติรัตน์คุณเศรษฐาทวีสินและพรรคพวกของกลุ่มฟุตบอลแกเนี่ยไปเตะฟุตบอลกระชับมิตรนัทก็รู้สึกว่าบ้านเมืองมันวิกฤตชีวิตมันต้องมีความสุขก็ใช่แต่มันมีความสุขในขณะที่คนเขาคาดหวังว่าคุณจะแก้ไขปัญหาเรื่องชาวนาประชานิยมของคุณถูกไหม
ครับ
แต่คุณกลับใช้เวลาในการที่จะอีเลอะอีเต๋อเลื่อยเปื่อยไปไม่จริงใจกับการแก้ไขปัญหานัทกับกล้วยก็ชวนกันไปเป่านกหวีดเพื่อเป็นการแสดงอารยะขัดขืนกับกิติรัตน์ในโปโลคลับดูคลิปก่อนค่ะ อ๋อรอแป๊บหนึ่งค่ะค่ะทีนี้เนี่ยเป็นอย่างนี้ประจำค่ะทีนี้ก็ปรากฏว่าเอ่อพอนัดเป่าคลิปเป่าเป่านกหวีดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็เกิดภัยพิบัติตามมาเช่นสปอร์ตคลับซึ่งเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะ
อารอแป๊บ สโมสร
sister sister ของโปโลใช่ไหมคะ
อ่าครับ ครับผมนะฮะ
คือเหมือนกับมีความต่อเนื่องเชื่อมกันแล้วนัทก็เป็นสมาชิกด้วยก็มีคนไปร้องเรียนว่านัทเนี่ยเอาการเมืองเข้าไปในสโมสรนี้ซึ่งเขาห้ามที่จะมีความคิดเห็นทางการเมืองเขาห้ามใช่ไหมคะก็ปรากฏว่าเขาก็เลยจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วแขวนคือทำโทษ
ทำโทษ
ห้ามเข้า
จะไม่ให้ผมเข้าสามเดือน
สามเดือน
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
จะไม่ให้เข้าสปอร์ตคลับและโปโลสามเดือน
ผมผมถามพี่น้องผมดูเหมือนคนออกกำลังกายบ่อยเหรอครับ
มันกรรมการมันกรรมการ ไอ้อ้วน <laughs>
<laughs>
เฮ้ยแล้วมันกรรมการชุดเดียวกันเหรอโปโลสปอร์ตคลับอ่ะอยู่ไปน้องไปเป่าที่โปโลไหม
ผมก็เป็นสมาชิกมาทั้งชีวิตผมก็ไม่เคยถามเหมือนกัน
เออเออทีนี้เนี่ยปรากฏว่าคือสนามกีฬาเนี่ยเขาก็สั่งห้ามไม่ให้เข้าสนามสามเดือน ถ้าฝ่าฝืนก็จะยกเลิกไม่ให้เข้าอีกเลยนะคะทีนี้ไอ้เรื่องนั้นก็เรื่องหนึ่งแต่อีกเรื่องหนึ่งคือเช้าวันนี้หน้าบริษัทโนเบิลกรุ๊ป คือบริษัทของบิดาเขาโนเบิลเคยเราก็คงได้ยินคอนโดมิเนียมโนเบิลใช่ไหมคะ
ครับ
โนเบิลนู้นโนเบิลนี้โนเบิลนั้นหลายคนอาจจะอยู่ได้ซ้ำไปก็มีออฟฟิศอยู่ชั้นสิบแปดตึก
ตึกต้นสนทาวเวอร์ครับ
ตึกต้นสนทาวเวอร์มีคนเอาระเบิดไปวางไว้ที่หน้าตึกนั้นแต่เช้าเลยมาอีกแล้วเหมือนทยาศรีวิกรเปรียบเลย
ผมผมรู้สึกว่า ระเบิดเนี่ย คือมันล่อแหลมนะฮะด้วยความที่ตึกต้นสนทาวเวอร์เนี่ยมีหลายบริษัท ระเบิดเนี่ยอยู่ใกล้ที่สุดคือชั้นชั้น G เนี่ยชั้นหนึ่งเนี่ย คือธนาคารธนชาติ แล้ววันก่อนมีที่โกที่ไหนไม่รู้บอกว่า
นี่ภาพระเบิดค่ะภาพระเบิดอ่าคืออ่าโกติ
จะ จะ อ่า
โกติคือจริงๆแล้วระเบิดเนี่ยไม่ต้องไปพูดหรอกระเบิดเนี่ยเขาตั้งใจไปขู่บริษัทโนเบิลซึ่งเป็นของพ่อ
อ่า อ่ะ ครับ
แต่เขาคงขึ้นตึกไม่ได้เขาก็วางไว้ข้างหน้า
ครับ ผมหวังว่าตีห้ามันคงยามยังไม่มีเลยครับตอนนั้นนะ
อ่า จะมีกล้องวงจรปิดไหมคะ
คิดว่าไม่มีนะฮะ
และใครเป็นคนเห็นคนแรกคะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับจริงๆครับ
เออคือแต่แต่ว่าก็มีตำรวจมาแต่มาแล้วเขาก็ดูแนว
ครับมีหน่วยกู้ระเบิดมา
แนวแนวโน้มแล้วเนี่ยตรงนั้นมันไม่มีใครเป็นศัตรูกับผู้ที่มีระเบิดยกเว้นคนที่อยู่บนชั้นสิบเก้าซึ่งลูกชายเขาเนี่ยออกไปเป่านกหวีดไล่อิติรัตน์ระเบิดแบบเดียวกันนี้เนี่ยค่ะมันก็เหมือนแบบเดียวกันที่ไปปรากฏที่หน้าโรงเรียนศรีวิกร
อ๋อครับ
แบบเดียวที่ไปปรากฏอยู่ทิ้งเข้าไปในบ้านของณัฐพลรัตยาทีปสุวรรณลักษณะแบบเดียวกันคือใครก็ตามที่ต่อต้านเราคุณจะต้องโดน
อืม
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า บ้างระเบิดบ้าง
อืม อืม
นายกให้หวยสี่ศูนย์สี่ลุงกำนันให้หวยเจ็ดเก้าอ่ะ
อืม <laughs>
เจ็ดเก้าจากลุงกำนันให้นี่เนี่ยทีนี้ปรากฏว่าอ่ะดูคลิปคลิปพร้อมแล้วนะ พร้อมนะอ่ะดูคลิป
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมจะไม่ให้คนแบบนี้มีที่ยืนในสังคมอีกต่อไป เอาเลย
คุณกิติรัตน์ครับ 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 คุณกิติรัตน์โกหกประชาชนแบบนี้ผมต้องการความโปร่งใส ออกไปรปภอยู่ไหน เรียกรปภมา เรียกรปภมา มันแบบนี้อยู่บ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณกิติรัตน์ครับ
รปภ
คุณกิติรัตน์ทำแบบนี้ได้ยังไง
ถ้าพี่แบบนี่สโมสร
พอแล้วพอแล้วไม่เอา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 
มีเวลามามอบ มีเวลาไปมอบเงินให้ชาวนาเหรอครับพี่ มึงอย่านะมึงอย่านะมึงก็อย่าดิอย่านะมึงอย่านะ
ผม
ไอ้เหี้ยมึงอยู่ที่ไหนมึงอยู่ที่ไหน
ไม่ต้องการผมไม่ต้องการผม
นัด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 ฟังโอเคโอเคแล้ว
คุณกิติรัตน์
นัด นัด
ลาออกไปสักทีนะครับ
โอเคแล้วโอเคแล้วเฮ้ยโอเคแล้วโอเคแล้ว
คุณกิติรัตน์ลาออกไปสักทีนะครับ
ไม่มีนักบอลคนไหนผูกคอตายนะครับพี่
โอเคโอเคโอเคแล้ว
นี่หน่อยนี่หน่อย
โอเคแล้วโอเคโอเค โอเคแล้วโอเค
ไม่เอาไม่เอาเฮ้ย นัดนัด
ธนัทค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ไหนทำเสียงใหม่ซิคุณกิติรัตน์ครับเอาใหม่ซิ
คุณกิติรัตน์ครับ ยอมรับผิดก็ดีแล้วครับ
ตอนนั้นตอนนั้นนึกยังไงถึงเข้าไปในปอกเบื้องหลังที่ไหนซิ
คือจริงๆมันก็เป็นนโยบายของเราอยู่แล้วใช่ไหมฮะที่เราเจอทรราชหรือเราเจอผู้รับใช้ของทรราชที่ไหน เราก็ต้องเป่าไล่เป่าให้รู้สึกสำนึกผิดให้อับอายขายหน้ากันบ้าง เพราะสิ่งที่ พวกเขาทั้งหลายทำกับประเทศชาติเนี่ยพูดตรงๆคือรับไม่ได้ ยอมไม่ได้ ใช่ไหมครับพี่น้องยอมไม่ได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถามว่า ความรุนแรงอย่างระเบิดก็ดีปืนก็ดีอะไรก็ดี ทำใส่เราผิดกฎหมายทั้งนั้นผิดกฎหมายแล้วทำไมผมต้องกลัวครับ ผมก็เป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งผมไม่ได้ต้องดูแลชีวิตใครวันนี้ผมทำเพื่อมวลมหาประชาชนเอาระเบิดมาขู่ทำไมผมต้องกลัวครับ
เออ
และคิดว่าผมจะไม่ทำต่อไปเหรอครับเอาระเบิดมาขู่เนี่ย ผมบอกคุณเลยวันนี้ที่ผมยังไม่ได้ไปเป่าไล่ใครเพราะผมหาไม่เจอครับพี่น้อง
<laughs>
แล้วผมหาเจอผมไปแล้ว
เออพ่อแม่ว่าไงอะคะ
ก็ต้องมีการเป็นห่วง <laughs> เป็นเรื่องธรรมดานะฮะ
แต่บอกให้หยุดไหมคะ
คือมันเป็นหน้าที่ของเราแล้วครับผมก็บอกคุณพ่อคุณแม่ว่าทุกครั้งที่ผมอยู่บนรถเครื่องเสียงกับพี่กล้วยดรกล้วยเนี่ย มันไม่ใช่หนึ่งครั้งไม่ใช่สองครั้งแต่สามครั้งที่มีเหตุการณ์รุนแรงที่มีการลอบยิงมีการลอบปาระเบิดมีการปาระเบิดวันเกิดผมเองที่บรรทัดทองวันนั้นวันเกิดผมก็มีระเบิดมีผู้เสียชีวิต ผมเป็นคนที่อยู่บนรถแล้วผมเป็นคนที่บอกพี่น้องว่าเราจะสู้ต่อไปแล้วจะไม่ถอยแล้ววันนี้ได้ผมถอยได้ไงครับ
อ่าไม่กลัวระเบิดเหรอคะ
ถามว่ากลัวไหมความกลัวเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ครับ แต่การเอาชนะความกลัวนั้นคือความกล้าหาญ และการที่เราไม่พร้อมจะยืดอกทำในสิ่งที่ถูกต้องนั่นคือการขี้ขลาดครับพี่น้อง
อ๋อ แปลว่าให้มีระเบิดมาวางอีกยิงอีกหรือ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า กราดก็ไปอีก
ถ้าเกิดจะให้ผมหยุดเป่านกหวีดไล่ทรราชได้มีแค่สองอย่างครับพี่ปองครับ
หนึ่ง
ถ้าเราไม่ชนะ ก็ฆ่าผมเลยครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นครับ ไม่จำเป็นจะต้องมาลอบกัดลอบปลาลอบยิงหรอกครับผมขอเลยครับ ถ้าใครไม่พอใจและคิดว่าคุณกิติรัตน์ทำถูกแล้วเขียนจดหมายด้วยถ้อยคำสุภาพนะ ขออนุญาตมาส่งที่ไหนก็ได้ให้มันถึงตัวผมแล้วกัน นัดสถานที่มาเลยอยากเจอผมและอยากทำอะไรกับผมผมจะยืนเฉยๆให้ทำ
ถ้าคุณคิดว่ากิติรัตน์ทำถูก
ถ้าคุณคิดว่ากิติรัตน์ทำถูกแล้วแล้วผมทำผิดถ้าคิดว่ากิติรัตน์ทำถูกกับประเทศชาตินี้แล้วแล้วไม่พอใจในตัวผมโกรธเคืองผมอยากทำร้ายผมอยากเอาชีวิตผมเขียนจดหมาย สุภาพเรียบร้อยหาวิธีส่งมาให้ถึงตัวผมนัดวันเวลากันมาดีๆผมจะไปหาคุณเอง และจะยืนเฉยๆไม่เอาอาวุธไปด้วย
อืม ถ้าคุณคิดว่ากิติรัตน์ดีแล้วรัฐบาลชุดนี้ดีแล้วอ่า
ถ้าคุณคิดว่ามันถูกแล้วนะผมไม่ได้ท้าทายนะแต่ผมถามใจคุณอยู่ ว่าคุณไม่พอใจเนี่ยอ่ะมันก็มีกระแสบอกว่าไม่พอใจที่ผมทำไม่พอใจเรื่องอะไรครับ ไม่พอใจที่ ผมต่อว่าคุณกิติรัตน์เพราะการกระทำของกิติรัตน์ทำให้ชาวนาผูกคอตายสิบสองคนเหรอครับไม่พอใจเหรอครับ ไม่พอใจที่คุณกิติรัตน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แล้วทำการเงินของประเทศบ้านเมืองชิบหายครับไม่พอใจเหรอครับ คุณชื่นชอบมากก็บอกผมแล้วกันนะ
อืม
ผมจะไปยืนคุยกับคุณดีๆนี่แหละถ้าคุณไม่พอใจ ผมจะแสดงให้คุณเห็นว่าคนที่พร้อมเสียสละทุกสิ่งอย่างเพื่อบ้านเมืองนอกจากกำนันสุเทพและแกนนำกปปสแล้วยังมีผมอีกหนึ่งคน
อืม
อ๋อก่อนหน้านี้ขออนุญาตครับพี่ปอง พี่ชายผมดรกล้วยคนที่วางแผนอยู่ด้วยกันนี่แหละ แต่คนอาจจะพูดถึงน้อยหน่อยอยากให้พูดถึงด้วยกันมากขึ้น
อืม
ดรกล้วยก็โทรมาบอกเหมือนกันเฮ้ย เอ็งโดนคนเดียวเนี่ยไม่ได้ว่ะบอกถ้าจะทำนัดทำกล้วยด้วย
อ่าอ่าอ่า
อ่า
อ่า
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอยืนยันกับพี่น้องครับ ไม่กลัวแล้วครับยิ่งเมื่อเช้าเอาระเบิดมาวางไว้หน้าออฟฟิศผมยิ่งหาเรื่องทำเลยจริงๆวันนี้ท่านวิทยาไม่ได้ สั่งงานผมออกไปไหน ผมเลยหาเรื่องวิ่งไปหาท่านอิสระสมชัย
อืม อืมอืม
ออกไปสู้กับนักรบหัวเขียวซะหน่อย
อืมอืม
เอามีนักรบหัวเขียวอยู่อย่างนี้ไหมครับเมื่อกลางวันเราเจอกันอยู่
อืมอืมเรียนหนังสือจบจากที่ไหนมาคะ
สวิตเซอร์แลนด์ครับ
เรียนสาขาอะไรคะ
เรียนการโรงแรมครับ
การโรงแรมจากสวิตเซอร์แลนด์
ครับผม
และทำทำไมชีวิตถึงหักเหจากการโรงแรมจากสวิสกลายมาเป็นมวลมหาประชาชน
จริงๆต้องถามว่า เราเป็นคนไทยนี่คือหน้าที่ของคนไทยทุกคน ที่จำเป็นจะต้องทำ ปกป้อง อธิปไตยของประเทศชาติใช่ไหมฮะ เพราะพี่น้องมวลชนแต่ละคนก็คงทำหน้าที่ทำอาชีพการงานซึ่งมันก็ดูไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับการเมืองสักเท่าไหร่หรอกนะ
อืม
แต่วันนี้เราก็ออกมาเพราะประเทศไทยเป็นของเราทุกคนและเรามีพ่อหลวงคนเดียวกันครับพี่น้อง
อืม อืม ตอนออกมานี่พ่อแม่คุณพ่อคุณแม่ว่าไงคะ
ก็ต้องเป็นห่วงเป็นเรื่องปกตินะฮะ
หมายถึงห้ามไหมคะว่าอย่าไปเลยเดี๋ยวการเมืองจะทำให้เราแบบวุ่นวาย
ก็ห้ามเป็นพิธีบ้างอะเนาะแต่พอเรา
อ๋อเป็นพิธี
ก็ต้องเป็นพิธีกันบ้าง
อ๋อไปอ๋อพ่อแม่บ้านนี้ห้ามเป็นพิธีเพราะเราไม่แปลกใจเพราะเห็นพ่อแม่เขาก็มาเดินขบวนค่ะ
ครับ
พ่อแม่ก็มาหมดเลยค่ะพี่ป้าน้าอาก็มาเดินขบวนค่ะ
ครับ
เขามากันทั้งครอบครัวค่ะไม่เพียงแค่มาร่วมเดินขบวนกับลุงกำนันตามถนนสายเส้นโน้นเส้นนั้นเส้นนี้เขายังช่วยบริจาคอีกมากมายเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนานารวมถึงออกแบบเวทีอันนี้ให้ด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นมาจากครอบครัวของบ้านนี้ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะซึ่งโอ้โหเราเห็นพ่อแม่พี่น้องเขาแล้วนี่แบบประทับใจมากก็เมื่อเช้าก็ถามนะบอกเอ๊ะระเบิดมาอย่างนี้พี่ พี่ๆว่ากันยังไงบ้างบอกโอ๊ยกลัวเกินอะไรกับมัน ปาได้คนเดียวไง
คือ สิ่งที่ผิดกฎหมายเนี่ยจะให้มาให้ผมกลัวเนี่ยไม่ใช่เรื่อง
ค่ะ
ถ้าผมไปทำอะไรผิดมาแล้วคุณเอาข้อกฎหมายมาเล่นผมเนี่ยอันนั้นน่ะค่อยน่ากลัว
ค่ะ มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณยิ่งลักษณ์ไหมคะ
คุณยิ่งลักษณ์เหรอครับ
คุณยิ่งลักษณ์คุณเศรษฐาคุณกิติรัตน์คุณสุรนันท์ก็เป็น Gang of Four กันอยากจะฝากอะไรถึง
ก็ ก็
Gang of Four ไหมคะ
ผมว่าวันนี้คุณยิ่งลักษณ์คนเดียวดีกว่าก็ถ้ารถเข็นนั่งแล้วสบายมากก็ขออวยพรให้ได้นั่งรถเข็นสบายๆต่อไปอีกนานๆนะ จะได้ไม่เหนื่อยนะ ดีน่าจะดีเนาะ
ทุกคนวันนี้ทุกคนบอกเลยว่าถ้านั่งรถเข็นแล้วสบายก็ก็เรียนเชิญ
เออนั่งนั่งตลอดชีวิตก็ไม่มีใครว่าคุณนะจริงๆ
จะได้ทำความเดือดร้อนให้ประเทศนี้น้อยลงหน่อย ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับธนัทธนากิจอำนวยค่ะลูกนัทค่ะขอบคุณมากค่ะเป็นก่อนและกำลังใจนะคะขอบคุณค่ะบอกพี่กล้วยด้วยนะคะพี่กล้วยด้วยคู่หูของเขานะสองคนรู้ว่ากิติรัตน์กับเศรษฐาทวีสินอยู่ตรงนี้แต่ฟุตบอลอยู่ตรงนี้เขาก็ไปต่อต้านอารยะขัดขืนคุณกิติรัตน์ซึ่งอยากจะให้เห็นในคลิปนี้นะคะว่าพี่ๆผู้ชายบางคนก็บอกอ่ะพอแล้วนะพอแล้วนะพอแล้วนะแต่พี่ผู้ชายอีกหลายคนก็ออกอาการอาการชนิดที่ว่าตอนเด็กๆพ่อแม่คงไม่รักอ่ะไม่ได้กอดโตขึ้นมาเลยหยาบคายในคลิปนี้เราได้เห็นว่าพี่ผู้ชายบางคนก็หยาบคายแต่พี่ผู้ชายบางคนก็อารีอารอบประนีประนอมและในจำนวนนี้เราได้เห็นคุณเศรษฐาทวีสินซึ่งมีข่าวว่าทำกิจกรรมวห้าอยู่บนชั้นเจ็ดที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นร่วมกับนายกรัฐมนตรีในวันนั้นเดือนนั้นปีนั้นก็ได้เห็นอยู่ในคลิปนี้ด้วยนะคะซึ่งก็เป็นเพื่อนสนิทกับคุณกิติรัตน์
ขอบคุณครับ
ณ ระนองเขาก็คงจะไปเตะบอลกันเอาละค่ะฟังเรื่องราวจากธนัทธนากิจอำนวยเมื่อเช้าก็มีระเบิดไปเยือนที่บ้านสองลูกนะคะต่อจากนี้ไปชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรไปต้องติดตามตอนต่อไปค่ะแต่สำหรับตอนนี้คืนนี้เดี๋ยวนี้อรรถวิชช์ สุวรรณภักดีค่ะ